มาหนุ่มอีกหนึ่งคนกอล์ฟ พิชญะ นี่ก็โกอินเตอร์
นี่ก็หวาน อืม
มีแฟนเป็นแบบลูกครึ่งรัสเซีย
ใช่อะ
นะคะชื่อเคธี่
<laughs>
ก็ไปถามเคธี่เลยว่าความรักของผู้เป็นยังไงหนุ่มกอล์ฟสอนภาษาไทยให้เคธี่บ้างหรือเปล่า
ค่ะ
จริงๆอันนั้นคือเป็นแบบเป็น feel แบบพูดก็พูดแล้วให้เขาพูดตามอ่ะแต่เขาก็รู้ความหมายบ้าง Can you speak Thai now?
นิดหน่อย
What else can you speak? What else?
สับปะรด
สับปะรด
สับปะรด ลองต้อง
ลองตอง
ไปสอนเป็นผลไม้หมดเลย
เปล่าว่าเขาก็สมมติว่ากำลังทำอะไรอยู่กินสับปะรดหรือทำอะไรอยู่ activity ที่เราทำอ่ะก็ถ้าเขาถ่ายลง Instagram วิดีโอเราก็จะแบบคอยสอนว่าเฮ้ยวิธีพูดคำนี้มันพูดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ Can you speak in sentence? Sentence? No.
Sometimes.
กำลังเรียนรู้อยู่
But I'm learning. I'm learning.
ถ้าได้ยินคำที่แบบเราพูดแล้วเขาจำได้ก็จำได้ครับ
แล้วเขามีไปเรียนภาษาไทยเพิ่มเติมไหมนอกจากเรียนจากเราแล้ว
ยังครับยังครับจริงๆเดี๋ยวเขาเรียนไปเรียนอิตาลีครับเรียนต่อคือไว้หลังจากกลับมาจากอิตาลีก็คงแบบเรียนเพิ่ม